ข้อที่สองนะครับกำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์มีสมาชิกเป็น A B C D E F G ถ้า A กับ B เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์มีแผนภาพเวนดังรูป คำถามคือ A ลบ B union กับ B ลบ A มีจำนวนสมาชิกเท่ากับข้อใด อ่ะ A ลบ B มันแปลว่าอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งครูก๊อบได้อธิบายไปแล้ว A ลบ B แปลว่าอยู่ใน A แต่ ไม่อยู่ใน B ถูกไหม อ่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B นะครับ เขาจะนับเฉพาะสมาชิกที่อยู่ฝั่ง A แต่ไม่ล้นเข้าไปใน B มันก็คือตัวนี้ ถูกไหมนี่คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มีสองตัว นะครับ กับอีกอันนึงเอา B ขึ้นก่อน B ขึ้นก่อนก็จะแปลว่าอะไรครับ นับเฉพาะสมาชิกที่ อยู่ใน B แต่ ไม่อยู่ใน A นะ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ก็คือเอาฝั่ง B แต่ไม่ล้นเข้าไปใน A คือสามตัว ถูกไหม คำถามคือมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว ก็สองบวกสามนะครับสองตัวกับสามตัวก็คือมีห้าตัว จบแล้ว ก็ไปติ๊กช้อยที่สี่ นะครับ ข้อนี้ไม่ยากเนาะ ทำแป๊บเดียวเอง แต่ว่าเราต้องเข้าใจเรื่อง A ลบ B กับ B ลบ A นะครับ การดำเนินการของเซตมีอยู่สี่อย่างที่ครูก๊อบอธิบายไว้ในข้อหนึ่งลองย้อนกลับไปดูได้ สำหรับข้อนี้ง่ายมาก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอบห้าตัว ช้อยที่สี่ มีคำถามอะไรฝากไว้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ